กล้อง LINGDU LD08 ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับ จนได้รับรางวัล Red Dot Design Award ตามที่เห็น แล้วก็มีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น 3 Channel Dashcam สามารถที่จะบันทึก 5K บันทึกได้ 3 Channel มีฟังก์ชัน ADAS เลนส์ Sony Wi-Fi 5 GB Built-in Memory 128 GB มี GPS Tracking แล้วก็ไว้ control ได้ด้วยนะครับ เลนส์ด้านหน้าความชัดอยู่ที่ 4K และ 5K มุมกว้าง 150 องศา ส่วนกล้องหลังความละเอียด Full HD มุมกว้าง 150 องศา แล้วก็กล้องในห้องโดยสาร Full HD ความกว้าง 150 องศาครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Wi-Fi 5 GB ที่ Transfer Data ค่อนข้างเร็วนะครับ ผมทดสอบแล้วกับแอป LINGDU บนมือถือสามารถ Transfer ได้เร็วมากๆ ซึ่งกล้องโดยส่วนใหญ่จะเป็น Wi-Fi 2.4 อยู่เลยครับ มาพร้อม Built-in Memory ครับ ลดความร้อน ลดความเสื่อมสภาพของ Memory Card นะครับ มีฟังก์ชันเตือนการขับขี่ครับ ส่วนแรกคือเตือนออกนอกเลน ส่วนที่ 2 คือเตือนคันหน้า เตือนชนนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็นการเตือนคนข้ามถนนที่ทางม้าลายนะครับ เราสามารถได้ยินเสียงโดยที่ไม่มีหน้าจอก็ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะ voice control ควบคุมด้วยเสียงก็ได้นะครับ มีฟังก์ชัน loop record เราสามารถที่จะบันทึกวนไปเรื่อยๆ เขาจะลบของเก่าออกเอง ไม่มี memory เต็มนะครับ เป็นการจัดการโดย OS ของกล้องนะครับ มี G sensor ในตัว เมื่อไหร่ที่มีการชนจะมีการล็อกไฟล์วิดีโอเอาไว้ไม่ให้ถูกลบนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีเป็นฟังก์ชันมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็มี built-in GPS ในตัว ทุกการเดินทางจะถูกบันทึกเอาไว้บนวิดีโอ มีตำแหน่ง GPS อยู่แล้ว เราสามารถติดตามได้ว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ กล้อง LINGDU LD08 ใช้ Super Capacitor แทนแบตเตอรี่นะครับ ฉะนั้นทำให้กล้องทนความร้อนสูงได้ถึง 70 องศา แล้วก็ทนความเย็นได้ถึงลบ 20 องศาเลยนะครับ กล้องรุ่นนี้เป็นกล้องที่ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งง่ายครับ สามารถปรับมุมขึ้นลงเงยได้ง่าย แล้วก็ถอดสไลด์ออกง่ายมาก เนื่องจากว่ามีการแยกฐานกล้องกับตัวกล้อง สามารถโยกย้ายได้ง่ายมากนะครับ ส่วนประกอบในกล่องก็จะมีกล้องหน้าพร้อมกล้องบันทึกห้องโดยสาร กล้องหลังพร้อมสายยาว 6 เมตร ส่วนประกอบในการเดินและเก็บสายรวมถึงกาว 2 หน้า 3M นะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็มีสาย Micro USB Power แผ่นสูญญากาศ 4 แผ่น แล้วก็ User Manual นะครับ ที่สังเกตนะครับ ดูเหมือนกล้องจะถูกออกแบบมาให้ติดตำแหน่งทางด้านขวาของกระจกมองหลังนะครับ เราสามารถที่จะติดเองได้ง่ายๆ แนะนำให้เชื่อมต่อกับมือถือก่อนแล้วเปิดหน้าจอมือถือดูมุมให้ชัดเจนนะครับ ว่าขึ้นในมือถือตรงกลางหรือเปล่า แล้วค่อยขยับหากล้องก่อนที่จะติดตั้งนะครับ เพื่อที่จะได้ตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วก็มุมก้มมุมเงยให้ดูในระดับสายตาอยู่ในระดับรถยนต์คันหน้าด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถ calibrate ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ วิดีโอออกมาได้ตรงสามารถเตือน ADAS ได้แม่นยำนะครับผมเองก็เชื่อมต่อมือถือก่อนที่จะเอากล้องมาแปะนะครับโดยมีการแปะแผ่นสูญญากาศไป1รอบนะหลังจากนั้นก็แกะกาวสองหน้าของกล้องออกมาแปะเข้าไปตรงนี้พร้อมกับ ดูมุมของกล้องในมือถือที่วางตะแคงอย่างชัดเจนแล้วพร้อมแล้วนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มีไฟ3ดวงสีน้ำเงินคือ Wi-Fi สีเขียวคือ GPS ส่วนสีแดงทางขวาคือสถานะการบันทึกอยู่นะครับ ส่วนกล้องหลังผมก็ติดตั้งแบบนี้เลยไม่ได้จำเป็นต้องติดบนกระจกก็ได้ผมมีพื้นที่บนเหล็กด้านบนนะครับสามารถที่จะเอากาวสองหน้าแปะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับได้มุมที่ถูกต้องและสามารถบันทึกได้อย่างชัดเจน ผมจะติดตั้งกับ OBD นะครับเพื่อให้สามารถใช้ Parking Mode ได้เขาจะรับไฟจาก OBD แล้วก็เข้าสู่โหมด Parking หลังจากที่เราดับเครื่องยนต์ไปแล้ว3นาทีนะครับจะเป็นการมอนิเตอร์พร้อมกับสังเกตการดูว่ามีความเคลื่อนไหวหรือเปล่าแล้วก็มี G sensor ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับกล้องที่บันทึกในห้องโดยสารก็เป็น Full HD อย่างที่เห็นนะครับถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะได้ภาพค่อนข้างชัดตัวนี้คือชัดมากๆนะครับก็เป็นมุมกว้างด้วยนะ150องศาถ้าเกิดกลางคืนจะเป็นภาพขาวดำนะครับน่าจะเป็นการส่องอินฟราเรดบันทึกก็ชัดเหมือนกันแต่เป็นภาพขาวดำธรรมดานะครับ มาชมภาพกล้องหน้าบ้างครับค่อนข้างชัดมากนะครับต้องบอกเลยว่าชัดจริงๆลองดูป้ายทางด้านซ้ายบนซัมซุงนะครับโฆษณาตัวหนังสือชัดเจนแล้วก็ป้ายที่อยู่บนทางด่วนนะครับตรงกลางเลยนะ สังเกตดูนะครับอ่านออกตั้งแต่อยู่ไกลๆเลยพอขับไปเรื่อยๆก็จะเห็นภาพทุกมุมเป็นมุมกว้าง150องศาเห็นป้ายโลตัสเห็นป้ายด้านข้างที่เป็นป้ายโฆษณาชัดเจนนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังอย่างที่เห็นชัดเจนถ้ากล้องหลังเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าใครขับรถมาขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะครับ เรื่องป้ายทะเบียนไม่ต้องห่วงครับชัดเจนจริงๆลองสังเกตดูดีๆก็จะสามารถ
Wi-Fi is connected.
เห็นคนเดินมาแต่ไกลเลยครับ พอจะมองออกนะครับว่าคนเดินมาคนนั้นเป็นใคร ค่อนข้างไกลมาก เวลาที่เราขับรถเร็วอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับสังเกตดูป้ายทะเบียนสามารถดูป้ายทะเบียนด้านข้างได้อย่างชัดเจนทั้งที่มีความเร็วสูงนะอย่างที่ผมซูมมาให้ดูนะครับ เราขับรถตามคันข้างๆก็สามารถที่จะซูมย้อนหลังดูทะเบียนได้ ลองดูคันหน้านะครับตอนนี้ผมจะเร่งความเร็วพอเร่งความเร็วมากขึ้นอยู่บนถนนใหญ่ ลองดูทางซ้ายทางขวาภาพค่อนข้างเคลียร์นะครับ เราจะมาดูป้ายกัน ถ้าเกิดว่าเราอยากดูป้ายย้อนหลังมาดูกันว่าป้ายทางซ้ายบนนะครับจะเห็นไหม เราสามารถที่จะเห็นภาพชัดเจนอ่านออกด้วยนะครับภาพตรงนี้คือผมหยุดให้ดูชัดๆนะครับว่าป้ายบอกทางก็สามารถบันทึกได้มาดูป้ายทะเบียนของคันทางขวาครับพอขับผ่านแซงเราไปแบบนี้ก็สามารถบันทึกป้ายทะเบียนได้อย่างชัดเจนอ่านออกด้วยนะครับ เราก็สามารถขับตามไปแบบนี้แล้วก็บันทึกภาพซ้ายขวาหน้าหลังเก็บไว้ได้หมดเลยรวมถึงห้องโดยสารด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นภาพด้านหลัง ค่อนข้างที่จะดูนิ่งๆนะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนิ่งดี ป้ายทะเบียนก็เห็นทั้งหมดเพราะว่าเป็น Full HD ระดับ Full HD อยู่แล้วนะครับ ส่วนกล้องหน้านี้เป็น 4K หรือ 5K ลองดูภาพนะครับ นิ่งๆ ภาพสี ภาพรายละเอียดนะครับ มอเตอร์ไซค์ที่แซงไป แล้วก็อื่นๆ คุณสามารถกลับมาดูย้อนหลังแล้วก็เซฟออกมาได้ง่ายๆนะครับ ความเร็ว Wi-Fi 5G เนี่ยบันทึกได้ เซฟออกมาได้เร็วมาก ตอนผมเซฟเนี่ยปรื๊ดเลยนะครับ ไม่เหมือนกล้องรุ่นอื่นที่เป็น Wi-Fi 2.4 ลองดูป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนเห็นตั้งแต่ไกลๆ แล้วก็อ่านออกด้วยนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าการเดินทางของคุณจะถูกเก็บรายละเอียดรถหน้าหลังซ้ายขวาไว้ทั้งหมดเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับการเดินทางมากๆนะครับสำหรับรถทางซ้าย BM ก็สามารถเก็บป้ายทะเบียนได้นะครับ ตอนนี้ผมจอดติดไฟแดงอยู่เตรียมเลี้ยวขวานะครับ ลองดูรายละเอียดนะ เห็นเลยว่าใครบ้าง ใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกป้ายอ่านออกทุกป้ายนะครับ ป้ายโฆษณาด้านหน้า ถือว่าชัดเคลียร์แจ๋วจริงๆนะครับสำหรับกล้อง LD08 จาก LINGDU นะครับ ลองดูรายละเอียดรถที่แซงไป รายละเอียดรถที่เลี้ยวตัดหน้านะครับ รายละเอียดของตึก รายละเอียดของป้าย ป้ายบอกทาง ค่อนข้างชัดนะครับ ชัดสุดๆเลยสำหรับกล้องรุ่นนี้ ก็สมกับราคาแหละครับ ราคาเขาก็สามารถที่จะครอบคลุมฟังก์ชันได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ถือเป็นกล้องรุ่นใหม่ High End Wi-Fi 5G ความละเอียดทุกกล้อง แล้วก็สามารถที่จะมีระบบต่างๆ ได้ครอบคลุมนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมตัวที่จะ calibrate นะครับ สังเกตดูป้ายทะเบียนชัดมาก ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะออกติดไฟแดงสำหรับการ calibrate นะครับ คุณเอามือถือขึ้นมาเปิดแบบนี้ พอเข้าโหมดของการ calibrate เขาจะจัดการเองโดยการให้เส้นแนวนอนอยู่ในระดับแนวปลายถนนอยู่ในระดับรถคันหน้านะครับ แล้วก็เส้นแนวตั้งอยู่กึ่งกลางของเลนแบบนี้นะครับ แล้วก็ขับรถตามคันหน้าไปเรื่อยๆ เขาจะตรวจสอบว่าเห็นเลนชัดเจนไหม เห็นเส้นขอบทางชัดเจนไหม แล้วก็ระดับกล้องเป็นยังไงนะครับ พอขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะพยายาม tuning แล้วก็ calibrate ของเขาเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วผมก็เปิดมือถือเอาไว้นี่แหละนะครับ แล้วก็ calibrate ไปเรื่อยๆ ตามคันหน้าไปเรื่อยๆ ก็ระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรประมาณสัก 2 กิโลนะครับ เข้าใจว่าเขาคงหาตำแหน่งเลนที่ชัดเจนไม่ได้ ก็เปิดแล้วก็รอไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้เข้าสู่การเตรียมการ calibrate แล้วครับ เพราะว่าเป็นเส้นตรงแล้วก็เลนค่อนข้างชัดนะครับ
Assisted driving calibration succeeded.
โอเค ถือว่าเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น
Caution pedestrian crossing.
พอผมออกมาถนนใหญ่
Caution pedestrian crossing.
ก็จะมีการเตือนบอกว่ามีการคล่อมเลน
Caution pedestrian crossing.
มีการข้ามเลนไปมาของมอเตอร์ไซค์นะครับ การเตือนก็จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่รถมีความเร็วนะครับ ถ้าเกิดรถจอดอยู่นิ่งๆ ส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตจะไม่ค่อยเตือนนะครับ
The vehicle ahead has started.
แล้วก็บอกว่ารถคันหน้าเริ่มสตาร์ทแล้วก็ขยับนะครับ
Caution pedestrian crossing.
มีการเตือนรถคันหน้าปาดเลนนะครับ เข้าใจว่าเป็นการเตือน
Caution pedestrian crossing.
cross lane นะครับ สังเกตดูป้ายด้านหน้านะครับ ด้านบนนะ ค่อนข้างชัดไกลๆเก็บรายละเอียดได้นะครับ ผมซูมให้ดูชัดๆว่ากล้องเขาสามารถเก็บรายละเอียดรอบข้างได้อย่างชัดเจน ไกลๆก็ได้ ป้ายทะเบียนนี่ไม่ต้องห่วงครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ ทั้งยี่ห้อทั้งสี ด้านหลังก็ชัดครับ กล้อง Full HD ด้านหลังสามารถเก็บรายละเอียดรถ เก็บทะเบียน สามารถที่จะเก็บ environment รถด้านข้าง ไกลๆก็ยังได้นะครับ หมายความว่ากล้องรุ่นนี้ชัดทุกตำแหน่งนะครับ ยิ่งป้ายทะเบียนนี่อยู่ใกล้ๆนี่ไม่ต้องห่วงชัดแจ๋วชัดกริบเลยนะครับ อย่างที่เห็นผมพยายามที่จะอธิบายทุกส่วนนะครับ ทุกมุมมองสำหรับกล้อง Lingdu D08 สามารถเก็บรายละเอียดได้ เนื่องจากเขาบันทึกลง memory ที่ built-in มาแล้ว เป็น memory ความเร็วสูงนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความกระตุกเลย เนื่องจากว่าเขาอยู่บนเมนบอร์ดอยู่แล้ว ฉะนั้นการส่งข้อมูลระหว่าง Memory Card ที่ built-in มากับตัวกล้องจะค่อนข้างเร็วมากๆ ลดความสูญเสีย ลดความหน่วงครับ เท่าที่สังเกตไม่เห็นมีกระตุกเลยนะ เรื่องความกระตุกลืมไปได้เลยนะครับ สังเกตดูรถคันหลังตอนนี้บรรยากาศไม่มีแดด ภาพเคลียร์มากนะครับ ภาพจะเห็นชัดเจนว่าเป็นรถรุ่นอะไร ทะเบียนเท่าไหร่บ้าง มีรถอะไรบ้าง แล้วก็รถจะตัดเลนจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย ตอนนี้รถกำลังเบียดเข้าเลนซ้ายก็คือทางขวาของคุณนะครับ สังเกตดูผมเองก็กำลังจะเบียดเข้าทางซ้าย มีการตีไฟเลี้ยวอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณก็จะเห็นภาพที่มีรถออกนอกเลน แต่เป็นกล้องด้านหลัง กล้องด้านหลังจะไม่มีเตือนนะครับ จะมีเตือนเฉพาะกล้องด้านหน้าแล้วก็ต้องความเร็วอยู่ในระดับที่ควรจะเตือนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายครับสำหรับกรณีนี้คือมีรถเข้ามาเยอะมาก มอเตอร์ไซค์ก็ปาดเลนเยอะมากนะครับ สังเกตรายละเอียดแล้วก็คนเดินทางขวามือของคุณก็จะเห็นว่าเป็นใครรายละเอียดชัดเจนดูหน้าตาดูชุดการแต่งกายอะไรพวกนี้ครับสามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับกล้องชัดทุกมุม ตอนนี้ก็ มาได้ไกลแล้วครับมีแท็กซี่เข้ามาทางขวา ปาดเลนเข้ามานะครับก็จะเห็นป้ายว่างเห็นป้ายแท็กซี่จริงๆถ้าอยู่ด้านข้างก็จะเห็นเลขทะเบียนแท็กซี่ด้วยนะครับ รายละเอียดก็ครอบคลุมชัดเจน มองเห็นระยะไกลครับ ส่วนกล้องหลังตอนกลางวันก็ชัดแจ๋วครับวินมอเตอร์ไซค์หรือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามคนที่อยู่ข้างทางก็สามารถบันทึกหน้าตาของทุกคนได้ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยครับก็จะเห็นหน้าตาชัดเจนแบบนี้กิริยาท่าทางรายละเอียดบันทึกได้คมชัดมากๆนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ Lingdu D08 กล้องชัดทุกมุมนะครับ มาดูตอนกลางคืนผมกำลังจะทดสอบการเข้าโหมด Parking นะครับ หลังจากดับเครื่องยนต์รอประมาณ3นาทีนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมด Parking โดยอัตโนมัติ
Entering parking mode.
คุณต้องเสียบ OBD เอาไว้นะครับถ้าเป็นเสียบอะแดปเตอร์จะไม่ได้มีโหมด Parking นะครับ พอโหมด Parking กล้องก็จะ shutdown ตัวเองแต่ยังเปิดเซ็นเซอร์อยู่ ในระหว่าง Parking Mode ถ้ามีคนเดินผ่านหน้ารถก็จะมีการบันทึกไว้แบบนี้ สีก็คล้ายๆอินฟราเรดนะครับ แต่ก็พอจะเห็นรายละเอียดนะ รถเคลื่อนไหวคนเดินผ่านเก็บรายละเอียดไว้หมดเลยตอนนี้มีคนเปิดประตูรถอยู่ทางด้านขวาของจอนะครับ รถคันสีขาวแล้วก็มีรถเคลื่อนที่ผ่าน ก็บันทึกเอาไว้ด้วย ถามว่าละเอียดไหมขึ้นอยู่กับแสงครับ มีคนเดินผ่านก็สามารถดูได้ว่าเป็นใครนะครับ อาจจะไม่ได้ชัดเหมือนตอนกลางวันแต่ก็สามารถเห็นรายละเอียดที่พอจะมองออก ตอนกลางคืนครับการบันทึกก็จะเป็นแบบนี้ บันทึกห้องโดยสารก็จะมืดๆหน่อยเป็นแสงอินฟราเรดนะครับผมกำลังจะเตรียมตัวไปทดสอบภาพกลางคืนตอนสตาร์ทรถก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับในห้องโดยสารก็ถือว่าโอเค
ตอนนี้ผมอยู่ในซอยมืดๆนะครับกำลังจะออกปากซอย เสียงที่ได้ยินตอนนี้เป็นเสียงที่อัดผ่านตัวกล้องนะครับเป็นเสียงที่อยู่ในวิดีโอ ตอนนี้เป็นซอยมืดๆแสงไม่ค่อยมีก็จะเห็นแค่แสงไฟหน้ารถ มีไฟถนนอยู่ประปรายครับข้างบนเป็นไฟแล้วก็สัญญาณจราจรนะครับ ลองดูว่าภาพจะชัดขนาดไหนผมก็จะพูดไปเรื่อยๆให้เสียงอยู่ในวิดีโอสแตมป์ไปเรื่อยๆนะครับ แสงค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้จะเห็นไฟสัญญาณจราจรอยู่เยอะแยะมากมาย ออกถนนใหญ่แล้วครับ ข้างหน้าจะมีรถรดน้ำต้นไม้นะครับ อยู่ทางขวา ก็จะเห็นเป็นไฟลูกศรซ้ายขวา รายละเอียดก็ถือว่าโอเคครับ ค่อนข้างชัดเลย นี่ผมเปิดความละเอียดยังไม่สุดนะครับ เขามี2ช้อยให้เลือกนะ เป็นความละเอียด 2K แล้วก็ 4K ครับ
รายละเอียดกลางคืนก็สามารถเก็บภาพได้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นรถรุ่นอะไรแล้วก็อยู่ในสถานะไหนสีอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเก็บป้ายทะเบียนก็อาจจะต้องขับประชิดนิดนึง เป็นเรื่องปกติของภาพกลางคืน แต่ว่าสีสันแล้วก็ความสว่างได้ครับ ป้ายด้านข้างก็เก็บได้ชัดเจน สังเกตดูลองอ่านป้ายดูนะครับ เราสามารถดูได้ ตอนนี้จะมีคนข้ามถนน เห็นตัวเลขของไฟแดงนับถอยหลังครับ ก็สามารถที่จะเก็บตัวเลข เก็บป้ายบอกทาง เก็บข้อมูลอื่นๆ เก็บไฟรปภ.ด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็ดูป้ายทะเบียนคันหน้านะ รวมถึงวัตถุไวไฟรายละเอียดรถด้านข้างก็เก็บได้ครับ ขอแค่มีแสงที่ส่องไปถึงนะครับ ลองสังเกตรถกำลังเคลื่อนที่นะครับ เราจะสามารถเห็นป้ายทะเบียนของเลนข้างๆได้ด้วย ถ้ามีแสงส่องไปถึงกล้องสามารถเก็บรายละเอียดได้นะครับ เขารับแสงค่อนข้างดี มีคนยืนอยู่หน้าป้าย มีคนเดินทางซ้ายนะครับ แล้วก็มีป้ายโฆษณาอยู่ทางขวาบริเวณเสารถ BTS นะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยครับ ทั้งภาพกลางวันกลางคืนเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ ผมรอเคลื่อนสังเกตดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ขับมาด้านหน้าก็สามารถบันทึกรายละเอียดได้ เก็บได้ด้วยว่าเขาใส่ชุดสีอะไร กล้องหลังก็ยังชัดอยู่ครับ สามารถบันทึกป้ายทะเบียนได้ เพราะว่ามีแสงไฟของรถส่องแล้วก็สะท้อนกลับไปหาตัวเองนะครับ อย่างตอนนี้อ่านออกชัดเจน แล้วก็เห็นหน้าของมอเตอร์ไซค์ด้านข้างด้วยนะครับ เหมือนกล้องเขาสามารถเก็บรายละเอียด detail ถึงจะมีแสงเยอะก็ตาม แสงหน้ารถทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถที่จะกรองแสงตัดแสงแล้วก็เก็บรายละเอียดได้นะครับ อย่างที่เห็นค่อนข้างโอเคมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือบริเวณด้านล่างนะครับ จะมียี่ห้อ มีรุ่น มีวันที่ มีเวลา มีตำแหน่ง GPS แล้วก็ความเร็วอยู่ด้วยนะครับ สแตมป์ลงบนวิดีโอเลย ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะเป็นบันทึกภาพขาวดำแบบนี้นะครับ อินฟราเรดส่องให้รายละเอียดขึ้น แล้วก็บันทึกรายละเอียดได้ สามารถบันทึกเสียงในห้องโดยสารได้ด้วย สนทนาการอะไรพวกนี้ครับ เข้าหมดเลย สามารถที่จะเก็บเป็นหลักฐานได้นะครับ กลับมาดูกล้องด้านหลังอีกครั้งครับ จริงๆแล้วกล้องทุกส่วนนะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังกล้องภายในรถจะมีบันทึกข้อมูลด้านล่างหมด ที่เป็นข้อมูลรุ่นยี่ห้อ วันที่เวลา GPS แล้วก็ความเร็วนะครับ สังเกตตอนนี้ผมเข้ามาในซอยเดิมแล้วนะครับ เป็นขากลับก็จะเห็นรายละเอียด ตอนนี้เป็นตลาดครับ มีรถปาดไปปาดมา มีเซเว่น แสงค่อนข้างเยอะแบบนี้ดีมาก เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ตอนนี้แสงเริ่มน้อยก็จะเห็นว่ารายละเอียดด้านหน้าก็ยังคงเก็บได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆ รายละเอียดดี คุ้มค่าคุ้มราคา ไม่จำเป็นต้องมีจอก็ได้ รุ่นนี้เขาไม่มีจอครับ เราสามารถที่จะ เก็บรายละเอียดบันทึกเป็นหลักฐานได้ทั้ง3 Channel นะครับ Memory ให้มา 128 ตอนนี้ผมใช้มาตั้งหลายวันยังไม่เต็มเลย ยังไม่ได้วนของเดิมนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมครับ เอามาแนะนำให้ชมตรงนี้เป็นฟังก์ชันของเขาทั้งหมดที่อยากจะโชว์จุดเด่นให้ชมนะครับ ก็ยืนยันเลยครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมจะมีคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมขอทดสอบเพิ่มเติมจะเอามาแนะนำให้ชมเรื่อยๆสำหรับฟังก์ชันของ Lingdu D08 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ